เวล4ให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้เรารอเลยรอเลยได้ครับทุกคนตอนนี้ไม่ต้องหนีครับ เรามีนกกระจิบช่วยยิงนะ โอเคนะต้องหาเงินทุกวินาทีให้ได้จังหวะนี้แก๊กพลาดมากนะครับลำเลยทุกคนไม่ต้องรอตอนนี้ flicker ซ้ำนะครับหลบจังหวะ ดึงโอเคออกมาจังหวะนี้เราหมด ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้รอนะครับ ติดดูดอยู่นะ skill หนึ่งไปครับ บัตเตอร์ไฟจังหวะนี้ว่าไงคู่ต่อสู้อาจจะคิดแบบนั้นนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาอย่างนี้พลาดดิเพื่อนนะครับ ออกเลยครับทุกคนสวนกับบัตเตอร์ไฟนะครับ จังหวะนี้บัตเตอร์ไฟแตกอีกตัวเรียบร้อย double kill เล่นต่อครับผมไม่ถอยนะจังหวะนี้คาเฟนี่ว่าไงคาเฟนี่พลาดแล้วคาเฟนี่พลาดเล่นต่อโอเค3ตัว triple จังหวะนี้ทุกคนจังหวะนี้เอาตายครับเอาตายเลยนะครับ อย่าเข้าใกล้แกนะครับ ตอนดูดจังหวะนี้ฟรีไปฟรีไปมวยจะช่วยเพื่อนหรือไงเพื่อน <laughs> มันดันหนีผมว่านะครับ ถ้ามันแบบว่าเข้ามาแบบดันมาหาเราอย่างดีเดี๋ยวมารอจิ้มเดี๋ยวมาพลาดเอาเดี๋ยวมาคืนครับ เอาตาย โอเคดิโบนะครับ ออกเลย แก๊กนะ แต่อึดจัดเลยนะครับพลัง warp นะครับ จังหวะนี้แก๊ก warp ไม่เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับวีล่าแล้วออกเลยเร็วมากเกือบ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับกับผมอาร์มนะครับ วันนี้ก็
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จะมาแนะนำนะครับในส่วนของการเดินเกมนะครับ ของ rank Diamond นะครับตอนนี้ก็ re-rank ลงมาจาก Conqueror นะครับ ผู้เล่นเก่งๆก็อาจจะมีมาบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยเท่าไรหรอกนะครับ คนเก่งน่าจะกระโดดขึ้นไป Commander กันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เป็น first pick นะครับ แต่เพื่อนไม่ยอมให้เราเลือกฮีโร่ก่อนครับผมเลือกนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แบนแวนไปแล้วนะครับ เราจะจับ Hayate เนาะ ตอนนี้ต้องบอกว่า meta ตอนนี้คือของมันอวย carry มากครับ แล้วก็ carry 2ตัวเนี่ยเป็นตัวที่แบบโคตรเก่งนะ คือผมมองว่าแวนเป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากๆครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใน patch นี้นะครับ แล้วก็ Hayate ก็ ถือว่าเล่นได้นะ เพราะว่า item มันอวยกับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Hayate กับแวนค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าตัวอื่นได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมมองดูนะสองตัวนี้คือคนจับเยอะมากนะครับแล้วมันโดนแบนเยอะมากครับใน rank สูงๆนะครับ มาวันนี้เรามีโอกาสนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ rank Diamond เลยนะครับจนไปถึง Conqueror นะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การเดินเกมของผมนะครับ ลองดูกันไปได้นะครับว่า เพื่อนๆเนี่ยคนไหนที่แพ้บ่อยๆนะครับ เล่นยังไงดีวะนะครับทำยังไงจะชนะบ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ ลองดูลายเดินผมนะครับ จะอธิบายไปนะครับ ทีละ step เลยนะครับเรามาจะมาพูดกันแบบนี้แหละนะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
คุยกันไปนะครับ อาจจะไม่ได้แบบซีเรียสหรือว่าเคร่งอะไรมากมายนะครับ ก็จะเล่นไปพูดไปแบบนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมีวอลไฮก็เป็นฮีโร่ที่ snowball เก่งนะครับ แต่ Hayate จะเป็นตัวทำจังหวะนะครับ แล้วก็ อ่านเกมแม่นๆลำดีๆทุกคนได้กินเลยนะครับ บอกเลยว่า Hayate ตัวหนึ่งตัวที่เก่งมากนะครับ แล้วก็ Hayate ในเกมเนี่ยผมจะเลือกออกนะครับ เป็นในส่วนของทารอนนะครับ เพราะว่าดาบทารอนเนี่ยมันสามารถนะครับ ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายก็คือแก๊กนะครับ แล้วก็บัตเตอร์ไฟนะครับ ถ้าบัตเตอร์ไฟสายขวาเนี่ยมันจะมีส่วนของ ค่าเกาะใช่ไหมเราก็ ทำ damage แบบ เปอร์เซ็นต์เลือดใส่มันไปเลยนะครับ เลือดยิ่งเยอะเรายิ่งแบบ ยิงแรงอะไรประมาณนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มา เดี๋ยวจะมานะครับแนะนำ step Hayate ให้นะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งมากนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
แต่ว่าบอกเลยว่าก็พอเล่นได้ทุกคนนะไป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับคนไหนที่แบบพี่แพ้บ่อยแม่หัวร้อนเหลือเกินว่า ROV เนี่ยนะครับเล่นยังไงให้ชนะนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ตอนนี้นะครับก็ในเมื่อคือ step แรก carry ทั่วไปไม่ออกรองเท้าคุ้มสุดทุกคนนะครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรหรอกนะครับ มันจะเป็นจังหวะเข้าออกนะครับ ตอนเริ่มเกม จังหวะนี้ตีสัก 2-3 ทีก่อนนะครับ ค่อยจ่าย skill นะครับ โอเค เราพลาดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจ็บกว่านะ ถ้าเจ็บกว่าก็ออกมาก่อนครับ อย่าฝืนนะ ถ้ารอให้เขาติด creep เรามีหวังล้มได้นะครับ Hayate ไม่ใช่ตัวเก่งต้นเกมนะครับ จะเป็นตัวเก่งเลเวล4 ขึ้นไปนะครับ
สักวัน
อาจจะมีจังหวะที่ลำรุนแรงมากนะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
จังหวะนี้คาเฟนี่แอบได้เปรียบเราอยู่นะ เพราะว่าเขาไม่ต้องหามุมทำจังหวะไงนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ Hayate มันจะต้องเล็งหน่อยนะครับ มันทำให้เราแบบแอบเสียเปรียบคาเฟ่อยู่นะ แต่ว่าหลังเกมบอก
An ally has been defeated.
เลยว่าแรงกว่าแน่นอนครับ มันเป็นตัวแอบ late นิดๆนะครับ
Enemy double kill.
ตอนนี้เราโดนสกอร์ไป 1-2 เรียบร้อยนะครับ โดนเก็บไปแล้ว ตอนนี้เราไม่ต้องโฟกัสนะครับ นกนะเราตี creep lane ก่อนนะครับ
สัมพันธ์ แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เพื่อที่จะทำการ up level นะครับเป็นเลเวล 4ให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้เรารอเลยรอเลยได้ครับทุกคน ตอนนี้ไม่ต้องหนีครับ เรามีนกกระจิบช่วยยิงนะ โอ เคนะครับ
You have defeated an enemy.
ถ้าจังหวะเมื่อกี้เราปา skill 1ไม่โดนนะครับ บอกเลยว่าคาเฟนี่รอดนะครับ จังหวะตามเรามีอีกหนึ่งจังหวะคือ flicker นะครับ แต่ถ้าตามไม่ถึงอาจจะโดนคีสวนกลับมาได้นะครับ
เอาไป
หรือ flick พลาดเข้าป้อมก็ game over ได้ทุกคนนะครับ ลองใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆเล่น skill นะครับ
รวมตัว
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
มันเฮ้ย โดนวีล่า จังหวะนี้เราจะไม่ถอยนะครับ เราจะพยายามนะครับ เก็บ creep lane ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากเสียเงินนะครับ เราจะรีบนะครับ เป็นเลเวล4นะครับ อ่ะแก๊กมาแล้ว creep ตายเรารีนะครับ ตอนนี้รีเลยนะครับ อ่ะลองดู creep lane นะ creep lane เรามาแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ คือ step คือ creep ตายแล้วรีนะครับแต่ถ้า
An enemy has been defeated.
creep lane ชนเรามียาไม่ต้องกลับจังหวะนี้ลำได้ทุกคนโอ้โหมวยผลักหนีไปไหนวะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ออกเลยทุก คนจังหวะนี้ออกก่อนนะครับ คือจังหวะเมื่อกี้คือล็อกลำเป้าได้นะ 2-3 ตัวเลยเมื่อกี้นะครับ จังหวะที่วิล่าจ่าย
เอาไป
skill หมดแล้วนะครับ อาจจะไม่มี skill 2นะครับในการ stun ผมแล้วนะครับ แต่มวยผลักหนีหมดเลยนะครับ แล้วผลักช่วยด้วยนะผลักเข้าป้อมด้วย <laughs> จังหวะนี้ผลักพลาดจัดนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องเล่นกับแก๊กเยอะนะครับทุกคนนะครับ ต้นเกมเราอาจจะตายง่ายมากนะครับ เพราะว่ามีเวลารอโซนอยู่นะครับ จังหวะนี้ล่อออกทารอนเลยนะครับคลิปมาแล้วนะครับ ถ้าคลิปอยู่ป้อมแรกเรากลับบ้านทันนะ
สักวัน
เพราะว่าเราอ่ะจะเดินเร็วกว่าคลิปหน่อยนะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เพราะว่าคลิปมันชนป้อมสุดท้ายเราจะโดนเราจะเดินชนนะครับ กับคลิปเลนพอดีเนาะ
ดาวกระจาย
รอเลยรอทุกคนนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับหลบแค่แก๊กก็พอยืนหลังคลิปก็ได้นะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
จังหวะนี้ต้องสังเกตป่านะครับ ว่าถ้าป่าเนี่ยเขาไม่มาเอา
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆเร็ว
buff แดงเนี่ยเราสามารถเอาได้เลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือถ้าคิดว่าเราจะแบกจริงๆนะครับเรารีบ
An enemy has been defeated.
ทำทุกอย่างให้มีเงินเร็วที่สุดนะครับ
ดันขึ้น
An ally has been defeated.
ก็คือแบบอย่าหยุดนิ่งทุกคนนะครับ พยายามหาเงินนะครับ ยิงกระจุกกระจิกไปนะครับ มันเป็น step beta นะครับ คือมันเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ก็คือแบบ ของ Conqueror ทั่วไปนะครับรวมไปถึงแบบขึ้น
An enemy has been defeated.
ข้อไม่ใช่ความขี้ขลาด
ไปอยู่แบบ Supreme นะครับ ก็คือแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คุณต้องหาเงินทุกวินาทีให้ได้จังหวะนี้แก๊กพลาดมากนะครับลำไปทุกคนไม่ต้องรอตอนนี้ flicker ซ้ำนะครับหลบจังหวะดึงโอเคออกมาจังหวะนี้เราหมด skill แล้วนะครับ
Enemy.
เท่านี้นะครับก็สามารถ kill ได้ง่ายๆแล้วนะครับ เพียงแค่เราอ่านใจศัตรูออกนะครับ ว่าเขาจะจ่าย skill อะไรตอนไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ควบคุม control ศัตรูให้เป็นแบบในรูปแบบที่เราต้องการได้แล้วนะครับ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
พูดเหมือนเวอร์นะทุกคนนะแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้ง่ายหรอกนะ
An enemy has been defeated.
ครับ มันจะต้องใช้ความเคยชินระดับหนึ่งอะนะครับ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
แรกๆก็คือแบบทำไม่ได้หรอกนะครับ แต่จังหวะเมื่อกี้ถ้าผมเล่นแก๊กผมก็จะกลับมาสวนเหมือนกันนะครับผมพยายามใช้เทคนิคอ่านใจนะครับจังหวะนี้พลาดจัดนะครับโอเคหนึ่งตัว
เอาไปกิน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ก็แน่นอนนะครับแก๊กอ่ะมันจะออกมา จากระยะป้อมนะครับแล้วกลับมาดึงเราเพื่อทำการ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
stun ให้เพื่อนได้เล่นนะครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วจังหวะเมื่อกี้คาเฟนี่เขามาเติมถูกไหมนะครับ ผมก็ได้ทำการลำแล้วก็ flick ออกจังหวะดักหน้านะครับ จังหวะนี้ลำได้นะรอแก๊กพลาดก่อนนะครับมันกำลังดูดอยู่ลำหลังแก๊กนะครับ ได้สองโอเคสวยครับ ออกด้านข้างนะครับ ตรงขื่อได้เลยนะครับ เราจะไม่วิ่งผ่านป้อมนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาเติมตรงนั้นบ้างนะครับ ลองอ่านเกมดูดีๆว่าเราเป็นตัว split push ได้นะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับสำหรับ Hayate นะครับ เราสามารถหลบข้างขื่อได้ก็พยายามเล่นจังหวะนะครับ จังหวะนี้ดอทคาเฟ่นี่ไปเจ็บจัดเลยนะแค่ skill เดียว
ดุดันขึ้น
โคตรแรงนะครับจังหวะนี้ตัดบูได้ตัดหมดเลยนะครับ ทำทุกอย่างให้ป่าฝั่งตรงข้ามไม่เกิดนะครับ ยิ่งเป็นบัตเตอร์ไฟด้วยเก่งมากนะครับจังหวะนี้เรายังไม่เล่นต่อนะ ตัวนี้มีเงา buff แดงมาตัวอะไรวะบัตเตอร์ไฟเป็นเงา buff แดง อารมณ์แม่งเหมือน bug อะน่าจะ bug จริงๆแหละเหมือนโปรแอบเหมือนโปรนิดๆนะแต่เขาน่าจะ bug จังหวะนี้ออกขวาน slow เลยครับหลังจากได้ทารอนนะครับทำไมถึงออกนะครับเพราะว่า
สักวัน
ความเร็วโจมตีเรานะครับมันยังไม่ถึง limit นะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ออกมาเพื่อที่ให้ Hayate เนี่ยมันสามารถปาดาวกระจายนะครับให้ครบ9ดอกนะครับ และทำการนะครับ slow คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับสำหรับขวานตัวนี้นะครับ
ใช่
เป็นน่าจะเป็นโมเดลใหม่ของขวานตัว ที่หายไปนะครับ เราน่าจะรู้กันอยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนนะครับจากเกาะนะครับให้เป็น ความเร็วโจมตีแทนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหมาะกับ Hayate มาก ตรงนี้ป้อมแตกแล้วนะครับก็พยายามได้นะครับค่อยไปนะ ได้แล้ว1ตัวนะครับจังหวะนี้รอนะครับจิตดูดอยู่นะ
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
skill 1ไปครับ Butterfly จังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยนะครับ double kill
เอาไปกิน
ป้อมนี้น่าจะไม่ได้ครับทำอย่างอื่นรอได้นะครับป้อมล่าง creep lane ชนนะครับเยอะด้วยนะครับรีบไปเลย เหมือนผมบอกนะครับตอนต้นเกมแหละทำทุกอย่างให้เราได้เงินเยอะที่สุดนะครับ creep ตัวนี้ก็อยากได้ creep lane ก็มานะครับขอ creep lane ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน3-4ตัวเลย creep lane ยังไงคุ้มกว่านะครับ creep 3กับ creep 1
ความภักดีจากนินจา
รู้ๆกันอยู่ไม่คุ้มนะครับขวานมาแล้วเร็วมากนะครับ
มิอาจพาเรา
item ตานี้ แล้วก็ต่อมาก็ออกเป็น Minisher นะครับ ลด damage จังหวะที่เราพลาดนะครับ ออกมานี้คือ ไม่ได้กะว่าจะเอาแบบ damage ทุกคนนะครับไอ้ Minisher เนี่ย ต้องการที่จะเอาไว้กดในจังหวะที่ผมโดน Butterfly หรือว่าเรียวมะเข้าถึงตัวนะครับจังหวะที่เราพลาด
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เราสามารถกดนะครับเพื่อลด damage คู่ต่อสู้ได้หรือว่าลำไปแล้วก็กดอะไรเงี้ยนะครับ
เอาไป
เราก็จะอึดขึ้นอีกนิดนึงนะทำให้แบบเราจัด skill ได้นานขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Minisher ก็ยังมีนะครับในส่วนของ
เร็วขึ้น
slow ด้วยนะครับ แต่ว่าขวานมันก็ slow อยู่แล้วแหละนะครับคิดว่า
ดุดันขึ้น
passive มันอาจจะทับกันอยู่นะครับ buff แดงนะครับเขาปล่อยให้เรายาวๆเลยนะครับสำหรับฟินิกนะครับ จังหวะนี้ก็ตัดเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าเพื่อนเขาไม่เอาจริงอ่ะเหมือนผมบอกไว้นะครับแต่ถ้าเพื่อนเขาจะเอาอันนี้ก็ให้ป่าเขาก็ได้นะครับแต่ดูป่าก่อนนะบางทีว่าป่าไม่เป็นงานแบบป่าแบบรั่วจัดเลยนี่เราเอาก็ได้นะถ้าคุณคิดมั่นใจจริงๆว่าคุณจะแบกนะครับว่าคุณจะไม่ผิดใจกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ
เอาไป
แต่ตานี่ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นได้พอสมควรนะครับถามว่ามันชนะทางไหมไม่นะครับ
ความรีบร้อน
แพ้บัตเตอร์ไฟแพ้เรียวมะนะครับแพ้คาเฟนี่ด้วยนะครับถ้าคาเฟนี่แบบอึดๆหน่อยหลบ
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
skill เราถูกเนี่ยมีหวังชนะนะครับวีล่าเองก็แพ้นะครับสำหรับแจ็คถ้าทำจังหวะดีๆผมมีสิทธิ์โดนซีจัดๆเลยนะครับ บอกเลยว่าแพ้เกือบทุกตัวนะครับแต่ว่าจังหวะเราถ้าเราเล่นดีๆเราพอเล่นได้อยู่นะเพราะว่า skill 2ของฮายาเนี่ย
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
พริ้วสุดๆนะครับจังหวะนี้ <laughs> โดนเฉียดๆยังแรงเลยอะนะครับ เมื่อกี้วิลล่าก็เจ็บอยู่นะ คือพยายามเขาจะเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาแล้วจังหวะนี้อ่านเกมเลยนะครับแก๊กยังไงก็ดึงโอเคนะใช่ไหม คือทุกพุ่มนะครับถ้าผมเมื่อกี้ผมยืนอยู่ในพุ่มอะโดนดึงไปแล้วนะครับ ถ้าผมเล่นแก๊กผมก็ดึงพุ่มเหมือนกันนะคือใช้ความรู้สึก
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ของเราอะมากกว่านะครับก็คือแบบว่าเฮ้ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราชอบดึงพุ่มนั้นพุ่มนี้นะครับ ก็นั่นแหละเหมือนกันนะครับ ใช้ sense ตรงที่ว่าเราคิดแบบไหน คู่ต่อสู้อาจจะคิดแบบนั้นนะครับ
ใช่
อ้าวเดี๋ยวมาอย่างนี้พลาดดิเพื่อนนะครับ
โปรยปลาย
ออกเลยครับทุกคนสวนกับบัตเตอร์ไฟนะครับจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟแตกอีกตัวเรียบร้อย
ใส่ทุกอย่างที่
double kill เล่นต่อครับผมไม่ถอยนะ
เอาไปกิน
จังหวะนี้คาเฟนี่ว่าไงคาเฟนี่พลาดแล้วคาเฟนี่พลาดเล่นต่อโอเค3ตัว triple จังหวะนี้แก๊กว่าไงไม่เล่นนะครับออกมา
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
เดี๋ยวมันดึงเข้าป้อมนะครับจังหวะนี้พอก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป เรื่อยๆกันทุกคนนะครับ Hayate นะครับเรามีทารอนเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับ กดตีธรรมดาไปแบบนี้เลยนะครับ พยายามตีธรรมดาเนาะแต่ถ้าเราตีแบบใช้ skill อ่ะมันจะไม่ดูดเลือดนะครับ ตีธรรมดาไปครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บดาป้อมล่างน่าจะเต็มหลอดอยู่นะครับ
ใช่
ตีไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้มา 70%แล้วนะครับ เก็บยาอีกนะครับ 10% นะครับโอเค 80 90 แล้วตอนนี้เกือบเต็มแล้ว เดี๋ยวตี creep 2-3 ตัวก็เต็มแล้วทุกคนโอเค ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับ regen แบบ ไม่ต้องกลับบ่อนะครับสำหรับ Hayate นะครับทารอนนะครับ ต่อไปผมจะออกเป็นนะครับในส่วนของไกอานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเวทจาก CC ของ
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
วีล่านะครับ แล้วก็มีความ นะครับมีความอึดนิดๆนะครับ ไม่ได้เยอะหรอกนะครับ ก็มีการฮิวเลือดอยู่ที่ 4% นะครับ ต่อ damage นะครับ มีการเวทนะครับ แล้วก็มีการกายภาพ มี regen นะครับ ทำให้เราเนี่ย ป้า มันทำให้เราแบบว่ายังไงทุกคนเนี่ยคือแบบ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
มันต่อกรกับศัตรูได้นานยิ่งขึ้นนะครับ มันสามารถยืนรับแก๊กยืนรับวีล่าได้ เวลาเราโดนซีซีอ่ะมันมีโอกาสที่จะจูบได้บางจังหวะ โอเคแตกหนึ่งตัวครับวีล่าไป2ตัวนะครับ วีล่าเนี่ยเราต้องโฟกัสเขาหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเราโดนชุดเดียวเรากาดล่วงนะวีล่าเกมนำนี่คือแบบแรงมากนะครับ บัฟปูจริงๆตัวที่ใช้ skill เนี่ยมาเอาก็ได้นะ แต่ว่าไม่มีใครมาผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ เรามาเคลียร์ wave ล่างเลยครับ ส่วนตรงกลางนี่คือปล่อยเพื่อนเล่นไปเลยครับ ตอนนี้ก็คือแบบยังไม่อยากจะจบเลยนะครับ เพราะว่าเกมมันเพิ่งไม่กี่นาทีนะครับ10 นาทีนะครับ ขอสัก12 13ไปนะครับ เดี๋ยวขอแบบ dark ก็ยังไม่ได้เลย dark 15นะครับ จังหวะนี้เริ่มมีอาการแบบ lag ๆหน่อยนะผมอะนะครับอัดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ
สัมพันธ์ของสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
แล้วก็อัดไมค์ไปด้วยนะครับ3อย่างเลย iPhone เริ่มมีอาการเวลาเครื่องร้อนแล้วก็ตกจัดเลยนะครับ รอจังหวะคู่ต่อสู้มาครับ จังหวะนี้เราเลือกไปเล่น dark ได้นะครับ คู่ต่อสู้เนี่ยเวลา
โจมตี Dark Slayer
ว่าง่ายทุกคนนะครับ ถ้าเป็นจิตวิทยานะ ผมเห็นคู่ต่อสู้ไปเอา dark ผมจะไปไล่นะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เหมือนกันเลยนะครับ ตี dark เพื่อให้เขาเข้า fight นะครับ ตี dark เพื่อเรียก fight ไม่ได้ตี dark เพื่อที่แบบหวังจะเอาอะไรขนาดนั้นนะครับ
ใช่
ตีเพื่อต้องการให้เขาออกมาจากป้อมนะครับ ให้เขาออกมาไกลในระยะหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าออกมาไกลแล้วเพื่อนนะครับ มาไม่ครบทีมเนี่ยมีหวังแห้งได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่หน้า dark เราเลือดเต็มทุกตัวใช่ไหมแล้วเราก็จะ
แกร่งขึ้น
fight ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ
ดุดันขึ้น
อันนี้ก็เป็นนะครับแนวทางเดินเกมนะครับในรูปแบบหนึ่งเนาะ
เอาไปกิน
คลิปนี้ก็จะพูดนะครับจนจบเกมเลยนะครับ อาจจะแบบไม่ได้แบบมี inner ภาคขนาดอะไรขนาดนั้นนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่เพียงแบบอยากให้เพื่อนที่เล่น
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
Diamond นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ชนะบ้างนะครับ จะได้ไม่เครียดนะครับ ผมก็พยายามเล่นไปแล้วก็โฟกัสในการบรรยายไปนะครับ ก็จะได้สาระความรู้เกร็ด เล็กๆนะครับของผมเนาะ
เอาไปกิน
อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นเป็น pro player นะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเล่นได้จริงๆนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ Diamond นะครับ เดี๋ยวเอาไปเล่นคอมบ้างเล่น Conqueror บ้างนะครับ
สักวัน
ก็มาคุยกันนะครับเทคนิคในการเล่นต่างๆนะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ตรงนี้เปิดป้อมล่างให้แตกเลยครับคู่ต่อสู้มาไม่กลัวนะครับ ไม่ถอยทั้งสิ้นนะครับ โอกาสป้อมเราต้องเอาให้ได้นะครับ โอกาสไม่ได้มีบ่อยครับ ฮายากับคาเฟ่มาดิฮายากับคาเฟ่เหมือนที่ผมบอกไว้ตอน
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World RPG หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า 10,000 ID แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
แรกนะครับ เรานะครับแพ้ทางเขาในช่วงต้นเกมนะครับ
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
แต่ว่าในช่วงของหลังเกมเนี่ยจะเป็นของเราแล้วนะครับ เมื่อกี้คือถ้าผมกด Finisher เนี่ยบอกเลยว่าอึดกว่านี้นะครับ แต่ไม่อยากเปลือง Finisher นะครับ เพราะว่า cooldown ค่อนข้างนานนะครับ มั่นใจว่าเก็บได้เลยไม่กดนะครับ เหมือนเดิมครับ regen เลือดของเรานะครับ ก็คือการตีธรรมดาไปเลยนะครับ เราบัตเตอร์ไฟ skill เข้ามาโอเคบัตเตอร์ไฟพลาดแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้เอาตายครับ เอาตายเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าใกล้แกนะครับตอนดูดจังหวะนี้ฟรีไปฟรีไปมวยจะช่วยเพื่อนหรือไงเพื่อน
ใส่ทุกอย่างที่
<laughs> มันดันหนีผมอะนะครับ ถ้ามันแบบว่าเข้ามาแบบดันมาหาเราอย่างดีเดี๋ยวมารอจิ้มเดี๋ยวมาพลาดเอาเดี๋ยวมาคืนครับ เอาตาย โอเคดิโบนะครับ ออกเลย
ไม่ใช่คู่แข่งข้า
เดี๋ยวมาจะจิ้มจังหวะนี้ผมคำนวณไว้แล้วนะครับ แน่นอนผมเล่นเรือไม้ยังไงผมก็ฟิกมาจิ้มอยู่แล้วนะครับ เราก็อ่านเกมเขาเหมือนกันนะครับ เราคิดยังไงเขาคิดแบบนั้นแหละนะครับ เหมือนจิตวิทยาเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บ buff แดงครับแล้วขึ้นมังกรแสนแล้วก็ ขึ้นบ้านเลยนะครับ น่าจะจบ fight แล้วนะครับตัวนี้ตายสาม
สายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
จริงๆถ้าจบตอนนี้ก็จบได้นะแต่ว่าไม่ได้รีบในขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปเล่นกันก่อนนะครับ เพื่อนพลาดเดี๋ยวเราแก้ให้นะครับ ตรงนี้มังกรอยากล้ำจัดเลยนะครับ แต่คิดว่าโดนมันยกแน่นะครับเนี่ย cancel animation นะครับ ตอนนี้ก็ตีมังกรไปเลยครับ ไม่ช่วยเพื่อนนะครับ ปล่อยเพื่อนไปนะครับ เพื่อนเล่นได้อยู่แล้วแหละนะครับ เกมมันนำขนาดนี้แล้วนะครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
แค่3 ทางสวยงามนะครับ ปล่อยเพื่อนเล่นไปเลยนะครับ ยังไงมันได้เปรียบอยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยว
เร็ว
เพื่อนพลาดเดี๋ยวผมแก้ให้นะครับ
แรง
ตอนนี้ก็ตัดบูตัดทุกอย่างไปนะครับบัตเตอร์ไฟตานี้แทบไม่มีบูเล่นเลยนะครับเนี่ยแทบไม่ได้แบบออกมาทำ damage แบบจริงจังเลยนะ จังหวะนี้เขาตายครบ อุ้ยเพื่อนเราตายหมดนี่หว่า <laughs> ใครตายครบ โอเค จุกมาลำสวนนะครับแก๊กโดน 2 รอบเลยนะที่ผมลำสวนนะครับ
ใส่ทุกอย่างที่
ก็มาดิครับนะครับหนึ่งจังหวะเรามาวิล่านะครับถอยมาเดี๋ยวมากำลังโฟกัสเราอยู่นะครับจังหวะนี้ skill ต่อไปครับดึงจังหวะไว้นะดึงจังหวะเรียวมาจะเสียบนะครับเรียวมาเข้าป่าระวังนะเรียวมาเรียวมาเรียวมาโฟกัสเรียวมาตัวเดียวครับแก๊กไม่กลัวนะอ๋อครับจังหวะนี้บาแล้วจะ ulti นะครับเราไม่มี skill ตี กด finisher เลยครับเรากด skill หนึ่งเรียบร้อยหนึ่งตัวเฮ้ยไม่แตกว่ะเฮ้ยทำไมเขาอึดจังวะ ผมคิดว่าเขาแตกแล้วนะเมื่อกี้นะครับแก๊กนะ แต่อึดจัดเลยนะครับพลัง warp นะครับ จังหวะนี้แก๊ก warp ไม่เสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับวีล่าเราออกเลยเร็วมากเกือบไปแล้วนะครับจังหวะนี้มือโดนจัดนะครับผมโอ้โหนะครับผมพยายามที่จะเล่นจังหวะนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับพยายามจุกนะครับให้ได้เยอะที่สุดเกือบแพ้นะครับจะถามศัตรูก่อนไหวไหม <laughs> ไม่ได้ถามศัตรูหรอกถามผมนี่แหละนะครับไหวไหม กลัวไหวไหมนะครับ จ่าย skill กลับหลังนะเมื่อกี้ถ้าจ่ายไปข้างหน้านี่ Hayate ไม่ใช่ Hayate ดีนะครับพูดผิดพูดถูกนะก็คือเดี๋ยวมาอาจจะเจ็บกว่านี้นะครับ
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูง
ตัดบูครับทุกคนนะครับบูบ้า <laughs> ดับแดงหรือผมแม่งเริ่มลวนแล้วนะครับจังหวะนี้ผมแบบลวนจัดเลยคือผมจุกหลายจังหวะมากทุกคนนะครับ แก๊กนี่โดนเยอะมากเลยครับเดี๋ยวมาก็เพิ่งโดนไปนะครับแก๊กรู้สึกว่าโดนจุกไป2จังหวะในจังหวะดึงด้วยนะครับจังหวะแรกที่เขาป้อมแล้วก็จังหวะที่2ตรงกลาง map เลยครับแล้วก็มาจุกเดี๋ยวมาอีกนะครับบอกเลยว่าแม่งนะครับ skill play รอบนี้โคตรหนักนะครับวิล่าจะมาครับดอกวิล่าครับเจ็บไป 30% ได้ครับล้ำสวนกลับเข้ามาครับกด skill 2ออกมาครับจังหวะนี้เรียวมาเอาตายไหมเอาตายไหมตีไปครับตีไปตีไปครับจังหวะนี้อาจจะจบเกมแล้วนะครับเอาอีกคาเฟนี่นะครับจังหวะนี้คาเฟนี่แตกนะครับมีตายเกิดขึ้นมาจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Hayate ของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินเกมนะครับ Hayate ของผมนะครับแล้วก็ rank นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับเป็น Diamond นะครับที่เพิ่งรีกันมานะครับแล้วก็ เป็น rank นะครับที่น่ารักนะครับก็เป็นผู้เล่นที่เล่นเป็นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ช่ำขนาดนั้นนะครับ ทุกคนเล่นเป็นแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจฮีโร่มากนะครับรูปแบบการเดินเกมอาจจะหลุดกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับเป็นแนวทางกับเพื่อนๆที่แพ้บ่อยๆนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับชนะทางกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ FC MU ทุกคนนะครับก็พี่ก็ลง MU เยอะแล้วนะครับแล้วขอลง ROV บ้างนะครับก็เล่นค่อนข้างบ่อยนะ ROV มาเล่นกับผมได้นะ ก็เล่นคลายเครียดไปครับเล่นมิวไปแล้วก็หมดภารกิจต่างๆผมก็บอทก็ฟาร์มปกตินะครับแล้วก็มาตีป้อมเล่นนะครับคลายเครียดแบบนี้แหละนะครับก็มี rank Diamond บ้างคอมบ้างคอนบ้างมีหลาย ID นะ5 ID เลยนะครับก็เล่นๆฝึก skill play ก็จะไปเล่น rank น้อยๆก่อนนะครับแล้วก็จริงจังไป rank ใหญ่